วันที่สามแม่แกล้งว่าแม่ออกไปทำงาน พระสังออกมาอีกแล้ว ทำเสียงให้หน่อยแอบแอบนะหนึ่งสองสาม แล้วพอขึ้นก็อืออื้ออืออื้อหนึ่งสองสาม พอเดินก็ตื่อดื้อตื่อดื้อตื่อดื้อ และพระสังก็ช่วยแม่กวาดบ้านถูบ้านและทำสาบ แต่ ใครอยู่ตรงนี้คะ ลูกฉันไม่ได้เป็นหอยแต่ลูกฉันเป็น อย่าบอกใครนะลูกฉันไม่ได้เป็นหอยแต่ลูกฉันเป็น ลูกฉันเป็น อุ๊ย แม่ตัดสินใจเดินไปตีหอยสังโอ๊ย หอยสังแตก และหลังจากนั้นนึกว่าจะมีความสุขเว้ย คนมาจากในวัง เด็กคนนี้ที่เป็นคนไม่ดีสั่งให้ทหารมาฆ่าพระสังจับไปถ่วงน้ำแต่พระสังไม่ตายเพราะพระสังเป็นเด็กดีมีความกตัญญู พระสัง พญานาคช่วยเอาไว้ค่ะ แล้วส่งต่อไปให้กับยักษ์พันธุรัตน์ เลี้ยงมาจนโต เลี้ยงมาจนโต แต่ไม่บอกว่าตัวเองเป็นยักษ์แต่วันหนึ่ง พระสังแอบเปิดห้องหนึ่งเฮ้ย วิ ห้องนี้มีกระดูกคนมีกระดูกคนแสดงว่ามียักษ์ที่กินคนในเมื่อเราไม่ใช่ยักษ์แล้วเราอยู่กับพันธุรัตน์พันธุรัตน์เป็น พระสังรีบหนีออกมา ก่อนหนีออกมามีสี่อย่างติดตัวนะคะเด็กๆฟังให้ดีหนึ่ง พระสังลงไปชุบตัวในบ่อทองกลายเป็นพระสังทองนี่คือชื่อเรื่องสัง สัง ไม่ใช่เงาะป่านะ ข้อสอง พระสังเอาลูกเงาะมาใส่หัวหยิกตัวดำๆข้างนอกเป็นเงาะแต่ข้างในเป็นสี ทองข้อสามพระสังเอารองเท้ามาใส่อุ้ย รองเท้านี้ห่อไปไหนมาไหนก็ได้จะได้ห่อหนียักษ์ ข้อสี่พระสังได้วิชามาจากยักษ์วิชาแรก สัตว์ต่างๆวิ่งมาหาเรียกว่าเรียกเนื้อวิชาที่สอง ปลาว่ายมาหาว่ายน้ำมาเลยเรียกว่าเรียกปลาเรียกเนื้อเรียกปลาเด็กๆทบทวนหนึ่ง พระสังชุบตัวในบ่อทองกลายเป็นพระสัง สองพระสังได้เอาเงาะมาใส่หัวหยิกตัวดำแต่ข้างในเป็นสี สามพระสังได้รองเท้าแก้วเปลือกแก้วหอบไปไหนมาไหนก็ได้ สี่พระสังได้คาถา จากยักษ์พันธุรักษ์เรียกเงินและเรียก พระสังหอกมาแล้ว เชิญพบกับ สังทองตอนเท้าสามนให้ลูกสาวเลือกคู่จนถึงหาปลาณบัดนี้ เด็กๆนั่งก็ติดพื้นนะคะ จะกล่าวความเป็นมาของสังทองคนดีให้ประจักษ์ศักดิ์ศรีจะเล่าความเป็นมา
จะกล่าวความเป็นมาพอสังข์ทองคนดีให้ประจักษ์ศักดิ์ศรีจะเล่าความเป็นมา
จะเออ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 
โอ้ย
เกิดเป็นหอยสังช่างน่ารักน่าชังหอยสังคนดีแต่โชคชะตาไม่ของใครออกใครก็มาดานั้นใจถูกเนรเทศกันนะสิเท่านั้นก็ยังไม่พอยังถูกจับถ่วงน้ำก็เกือบตายโอยตายแต่โชคมันยังดีนางยักษ์พันธุรักษ์เก็บไปเลี้ยงเป็นลูกไม่รู้ว่าผิดหรือถูกได้เรียนวิชามามี
แต่แล้วยังไม่วาย
แต่แล้วยังไม่วาย
ข้อสามกรรมสัตว์ข้อสามกรรมสัตว์
เหมือนคนจรจัดมาแวะสามนบุรี จะกล่าวความเป็นมาเพื่อสังทองคนดีให้ประจักษ์ศักดิ์ศรีจะเล่าความเป็นมาจะกล่าวความเป็นมาพอสังทองคนดีให้ประจักษ์ศักดิ์ศรีจะเล่าความเป็นมาชะเออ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  แล้วใช้วิชาแปลงกายทันทีรูปงามอยู่ดีๆก็กลายเป็นเงาะป่าแล้วใช้วิชาแปลงกายทันทีรูปงามอยู่ดีๆก็กลายเป็นเงาะป่า
พิสูจน์ใจคน
ว่าเลวหรือดีมองกันแต่ละทีมองที่หน้าตา
รูปชั่วตัวดำแต่ข้างในเป็นทองคิดอยากได้คู่ครองต้องดูกันต่อไป
มาจะกล่าวบทไปถึงท้าวสามนเรืองศรีเสวยราชสมบัติประวัติดีในบุรีสามนพระนครอันองค์เอกอัครชายาชื่อมณฑาเทวีศรีสมรมีธิดานารีร่วมอุทรทั้งเจ็ดนามกรต่างกัน เราทั้งสองต่างก็ไม่เที่ยงแท้และแก่เฒ่าลงทุกวันจะตายวันตายพรุ่งนี้ยังไม่รู้นี่ถ้าหากว่าเราคิดจะหาคู่ครองให้กับลูกสาวของเราและจัดแบ่งข้าวของในท้องพระคลังให้ครอบครองดูแลมันก็น่าจะดี นี่ จำจะคิดปลูกฝังเสียอย่างแล้วให้ลูกแก้วมีคู่เสน่หาถ้าเขยคนใดดีมีปัญญาจะยกภารามอบให้ไปครอง
เสด็จพี่จะจัดแจงแต่งตามอารมณ์เราเหมือนโคเขาโคขืนให้กินหญ้าวัวเกือกทั้งเจ็ดธิดามันจะไม่เสน่หาก็มีรู้ลางเนื้อชอบรางยามิว่าได้ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่คำโบราณท่านว่าไว้เป็นครูพี่พ่อดูให้ต้องทำนองไหน
ถ้าเช่นนั้นพี่จะเรียกมาประชุมให้มันพร้อมเพรียงกันเลยให้โอรสทั้งร้อยเอ็ดหัวเมืองใหญ่ๆได้มาประชุมกันให้ลูกสาวของเราได้เลือกเจ้าคิดเห็นว่าเป็นเช่นไร
ที่พระองค์ตรัสมานั้นถูกต้องตามประเพณีที่ชอบแล้วหม่อมฉันเป็นช้างเท้าหลังไม่ขอขัดท่านพลานเลยเพคะ
งั้นก็ดีทหาร จงเร่งนำสารบอกกล่าวไปยังร้อยเอ็ดเจ็ดเวียงชัยที่เคยมีสัมพันธไมตรีกันดีอยู่บอกไปว่าถ้าเมืองใดนั้นมีโอรสรูปงาม
โอรสรูปงาม
อายุอานามไม่เกินสามสิบเศษ
ไม่เกินสามสิบเศษ
และยังไม่มีคู่ครองถ้าอยากจะเลือกชมลูกสาวของเราให้เสด็จมาเลือกชมได้แต่ไม่มีสิทธิ์จะเลือกเอาไปครองต้องให้ลูกสาวของเราเลือกเองเท่านั้นถ้าลูกสาวของเราเลือกใครเป็นสามีแล้วล่ะก็เราจะทำพิธีอภิเษกสมรสให้อย่างใหญ่โต อย่าได้ช้า กำหนดวันนั้นไปด้วยให้มาที่สาบนบุรีภายในสิบห้าวัน มาแล้วท่านเจ้าค่ะ ว่าเรืองยศ เรืองยศ ลุกขึ้นมาสิลูกอ่า นี่ เรืองยศลูกพ่อ ได้เวลาที่หนูจะต้องแต่งงานแล้วนะลูกนะ แต่พ่อรู้ ว่าลูกไม่เลือกเองเดี๋ยวพ่อจะเลือกให้นะจ๊ะ ก่อนอื่นปิดตาก่อน เพื่อความประหลาดใจเขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์ คนดู เราจะไปเลือกลูกเขยแล้วนะห้ามบอกวิ่งเงียบทำนี้ คนไหนบอกหลังห้องเลยนะเดี๋ยวพ่อไปเลือกลูกเขยก่อนนะคะ เรื่องยศลูกพ่อส่งพวงมาลัยไปข้างหน้า พูดตามพ่อนะคะ หม่อมฉัน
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 ขอเลือกเสด็จพี่
ขอเลือกเสด็จพี่
เพคะ เสด็จพี่เตรียมตัวตอบนะหนึ่งสองสาม
ขอบใจมากจ้า ดีใจใหญ่เลย
ลูกพ่อ นี่ คือสามีของลูกดีใจไหมลูก ลูกเราดีใจ อีเดนจอน
พระเจ้าค่ะ
ดีใจด้วย ดีใจด้วยนะลูกนะแต่ว่า คนโด ยังเหลืออีกหนึ่งคน
เหลือหนึ่งคน
ลูกสาวคนเล็กอ๋อ มาแล้ว สวยไหม รจนาลูกพ่อนี่ ไม่คุยสิลูก พวงมาลัยที่พ่อให้ไปนะลูก มีไว้สำหรับเลือกคู่ครองเจ้ามองไปให้ทั่ว มีโอรสน้อยใหญ่มาจากเมืองต่างๆเยอะแยะมากมายอยากได้ใครเป็นสามีเอาพวงมาลัยให้เขาได้เลยนะลูก
เสด็จพ่อ ที่พระองค์ฝากประกาศบอกโอรสแต่ละเมืองมาให้ลูกเลือกลูกขอบพระทัยเพคะแต่ ลูกก็ยังไม่ถูกตาต้องใจใครเลยลูกขออยู่รับใช้พระองค์ไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ทูลลาเพคะ
รจนาแต่พี่ๆเขารอแต่งงานอยู่นะลูกเอ๊ะสงสัยว่ารจนาจะไม่ชอบพวกโอรสกษัตริย์ไม่เป็นไรนะ คนธรรมดาก็ได้ เราไม่ถือหรอกเรามีลูกเขยเป็นโอรสกษัตริย์ตั้งหกคนแล้ว
เจ้าเงาะ นี่ไง ตามมาเลยระวังมือจ้า เฮ้ยเจ้าเงาะมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมากท่านอามาตย์ไปตามรจนาลูกสาวเรามานะ
Yes sir
เฮ้
เฮ้ย
อาเฮมอาเฮมอาเฮม
แอนแอนแอน
เด็กๆนี่คือตัวอะไร นี่หรือเจ้าเงาะ ดูสิตัวก็ลายคล้ายเสือปลาไม่กลัวใครใจกล้าดุดัน ผมหยิกยุ่งเหยิงเหมือนเกินฟักหน้าตาตาระยักมักกะสันรจนาจงออกมาเลือกคู่ดูเจ้าเงาะช่างงามเหมาะเหลือใจเป็นไม่ว่าหรือจะชอบตามอารมณ์สมหน้าตางอกระสันกันมาไม่ขอแล้วให้ปู่กระท่อมอยู่ด้วยกันที่ปลายหน้าไป
เสด็จพ่อ ลูกขออำลาฝ่าละอองธุลีพระบาทไปแล้วหากมีลูกในกรรมลูกต้องจำใจ
ต้องยืนให้เขาขึ้นเรือ ซ้ายหัน ก่อนอื่นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนทุกคนไหว้ ข้างหลังด้วยกำลังหันไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วกำลังหันพายเรือตามข้าพเจ้ามา
โอมเดชาเวทพิเศษของมารดาฝูงปลามาสิ้นทุกแห่งหนเป็นหมู่หมู่มากมายในสายชนบ้างว่ายวนพ้นน้ำข้ามไป โอมเพียง
เอ๊ะพวกเราพายเรือมาตั้งไกลแล้วไม่เห็นมีปลาเลยสักตัวหนึ่งเห็นปลาบ้างไหม ไม่เห็นเห็นปลาไหม ไม่เห็นเลยดูสิแม่น้ำนี้ไม่เห็นมีปลาเลยมีแต่หมีภู เออมีแองกี้เบิร์ดด้วย มีมีเสือด้วย เออเอ้า ตรงนี้ต้องมีปลาแน่เลยแต่ว่ามีคนยืนขวางอยู่เอ๊ะตัวสีทองเป็นเทวดาหรือเปล่าเนี่ย
นี่พวกเจ้าจะไปไหนกันเล่าถึงเอาเรือแพแห่อวนมาตั้งมากมายคิดจะมาขโมยปลาข้านั่นหรือ
เฮ้ยปลาของท่านได้ยังไงนี่มันแม่น้ำใครๆก็ใช้ได้ท่านเป็นใครล่ะ
ข้าคือเทวดาผู้ดูแลรักษาที่นี่หากใครคิดมาขโมยปลาข้าถูกข้าจะหักคอจากสิ้นชีวามาแล้วหลายพันศพ
เทวดา
ใช่
งั้นเราโชคดีเราเจอเทวดาเราจะได้ขอปลาเทวดาดูสิเรามีเงินเต็มกระเป๋าเลยทำไมเราแม่นจัง มา คุกเข่าขอปลาเทวดาดีกว่าเนี่ยท่านอาจารย์ เออ ถ้าทุกคนไหว้เทวดา ครับ ท่านเทวดา นี่ เราไม่ได้มารบกวนท่านนะ
ไม่ได้มารบกวนอะไรล่ะข้าเห็นท่านอยู่เนี่ยว่าเอาเรือแพแห่อวนมาตั้งมากมายที่เจ้าคิดจะโกหกข้าหรือ
ไม่ได้โกหกเดี๋ยวเราจะอธิบายสั้นๆเลยนะเราเป็นลูกเขยพระราชาเขาให้เรามาหาปลาไปแข่งกับเจ้าเงาะเจ้าเงาะเนี่ยมันตนมากมันคงยังหาปลาไม่ได้แต่เราก็ยังหาไม่ได้เลยเราคิดว่าท่านต้องมีปลาเยอะแน่ๆแบ่งปลาให้เรานะ
เฮ้ย เจ้าผู้นี้ใจคอบาปหยาบช้าคิดแต่จะแกล้งคนเจ้าผู้นี้นี่นะเชื่อเราเป็นเทวดาจริงจะมาให้ปลามันก็ดูอะไรโย เอาละ เดี๋ยวเราจะแบ่งปลากับพระเจ้า
เห็นไหมได้ปลาแล้วง่ายๆ
แต่ เราขออะไรบางอย่างเพื่อแลกกับปลาของเรา
บอกแล้วเรามีเงินเยอะอยากได้อะไรที่เรามีนะให้ได้ทุกอย่างเลย
พวกเจ้ามีกันทุกคนเลย
เออ
สิ่งที่เราจะขอนั่นก็คือปลายจมูกของพวกเจ้า
เฮ้ย
ให้เราเฉือนคนละนิดเพื่อแลกกับปลาของเรา
ปลายจมูกมันสำคัญนะ
ถ้าพวกเจ้าคิดว่าปลายจมูกมันสำคัญกว่าชีวิตของเจ้าก็จงเก็บมันเอาไว้แล้วก็เอาเรือแพแห่คนกลับไปอย่าได้คิดมาลองดีกับข้าอีก
เป็นเทวดาพูดแบบนี้พูดดีมากเลย กลับไปไม่ได้ปลาเราก็โดนฆ่าตายปลายจมูกมันไม่สำคัญเท่าชีวิตหรอกเออถ้าเอาปลายจมูกออกนะนี่หน้าจะขาวจมูกแดงเป็นซาลาเปาเลย เป็นหม้อหุงข้าวหุงข้าวได้เลยนี่เป็นเตารีดรีดผ้าได้ อ่ะงั้นเราต้องยอมเทวดาแล้วล่ะ ยอมแล้วจ้า
ดีถ้ายอมแล้วก็ยืนขึ้น
ยืนขึ้นยืนขึ้น
คนเอิญ นั่งขัดสมาธิก็ติดพื้น ไม่คุยไม่เล่นกันแล้ว อ่าแล้วพวกเจ้าเอามือกอดคอเพื่อนข้าง กอดคอเพื่อนข้าง แล้วคนริมเดินมากอดคอข้าทำวงกลมเดินมา มากอดคอแล้วทำวงกลม อ้าวกอดคอ กอดคอ ไอเนี่ยหัวไหล่คออยู่นี่ โอ้ ไอดับเบิลเตี้ย ไม่เป็นไร ถ้าใจดีเดี๋ยวข้าย่อให้ อ้าวกอดคอก้มหัวมาใกล้ก้มหัวเข้ามา เดี๋ยวพวกข้าถึงจมูกใครคนนั้นร้องโอยดังนะ
โอ้ย อะไรนี่ โอ้ย
เอากลับหลังหัน
เฮ้ยแดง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 ดำ
แดง
เอ้าแล้วปลาอยู่ไหนอ่ะผมซ่อนปลาไว้ก่อนว่าปลาอยู่นี่ ซ่อนปลาไว้ไหนไม่มีปลาเอาปลามาเลยจะได้รีบกลับ
อ่ะถอยหลังไปนั่งลงคุกเข่าพนมมือ นั่งลงคุกเข่าพนมมือ เอาล่ะเดี๋ยวข้าจะเสกกันนะโอ้ มักษาตัวใดถึงที่ตายจงเวียนว่ายมาณบัดนี้โอ้
เพียงไม่เห็นมีปลาเลย
จะเห็นได้ยังไงเล่าข้าเสกมาแล้วนี่ปลาอยู่นี่อยู่ในย่ามนี่
อ๋อปลาอยู่ในย่าม
เออและนี่คือปลาตัวที่หนึ่ง นี่ รู้จักไหมปลาอะไร นี่คือปลานีโม่สี อ่า ยืนขึ้น ปาปาไป ต่อ
ทำยังไงฮะ
โอ้โห น่าสงสารราชบุตรเขยเดินยังไงสะดุดบันไดพร้อมกันจากหมูแกงแส โอ้ยนี่ได้แผลเนี่ยมันไม่เหมือนคนเดินสะดุดบันไดมาเลยนะแต่เหมือนโดนใครใส่จมูกมามากกว่า
ไว้ รู้ได้ยังไงเนี่ยอย่าสนใจเลยนั่งลงดีกว่านั่งลง
อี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  อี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  อัวตะเตอัวตะเต
แม่บ้ามึงสินี่ ไอ้บ้า เจ้า เจ้าบ้าเป็นบ้าเป็นใบ้ ไม่รู้จักเตรียมตัวเจ้าบ้ากำลังจะบอกว่าให้เรานี้ข้าหกเขยใช่ไหม
อัวตะเต
ไม่แน่เว้ย ไอ้บ้า ถ้าเอ็งไม่ได้ก็แล้วไปด้วย
ไอ้เงาเนี่ยมันยากจนอยากครับเออ ดูดิทำตัวทุเรศเหมือนเท้าสามอนอีก
อ้าวเฮ้ย ไอ้บ้า ทำเลิกแล้ว ทหาร เอาตัวเจ้าง้อไปประหารเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ มีสิทธิ์อะไรมาประหารสามีลูกเนี่ยอ๋อ คงเป็นเพราะเขารูปชั่วตัวดำแต่เขาไม่เคยทำร้ายใครก่อนนี่ล่ะพ่อโหเขยหาปลามาไม่ได้อย่างที่พ่อต้องการแล้วทำไมพ่อถึงไม่ประหารใช่ไหม ที่ลูกพูด ลูกก็ไม่อยากให้พระองค์ประหารใครพี่น่ะอยากให้ได้คิดคนเราไม่ควรมองคนแต่เพียงภายนอกใช่ไหม บางทีสามีลูกอาจไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหม บางทีเสด็จพ่ออาจจะพึ่งพาสามีลูกบ้างก็ได้ใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอทูลลาเพคะ เดินดีๆนะจ๊ะถ้าเดินไม่ดีก็จะสะดุดบันไดจากบุตรแดงแผล